ด้านแม่ทัพภาคที่ สี่ นำทีมคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจประจำจังหวัดยะลาและปัตตานีและสงขลา หารือและสารงานตามนโยบายเชื่อมงานการเมืองเดินหน้าสู่สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ พร้อมด้วยคณะฝ่ายอำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้าลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจประจำจังหวัดประจำจังหวัดยะลา ปัตตานี และสงขลา เพื่อหารือและประสานการปฏิบัติงานด้านต่างๆตามนโยบาย ให้สามารถขับเคลื่อนการปฏิบัติงานต่างๆไปด้วยความเรียบร้อย พร้อมติดตามคดีสำคัญในห้วงที่ผ่านมา รวมทั้งมาตรการในการควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด โดยที่แม่ทัพภาคที่ สี่ ได้รับฟังบรรยายสรุปของหน่วยเรื่องสถานการณ์ด้านการข่าวกิจกรรมและแนวโน้มต่อเหตุการณ์ในแต่ละพื้นที่ รวมถึงความคืบหน้าของคดีสำคัญ โดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจแต่ละจังหวัดมีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคง ควบคู่กับการสร้างความเข้าใจด้วยการบูรณาการร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ในทุกมิติทั้งเชิงรับและเชิงรุก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและลดความหวาดระแวง สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชนกลับคืนมาครับ
แม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้กล่าวนะคะว่าการได้มาพูดคุยหารือกับหน่วยเฉพาะกิจประจำจังหวัดเพื่อทราบที่จะเรื่องของแผนการปฏิบัติต่างๆตามโครงสร้างซึ่งจะได้เน้นย้ำการปฏิบัติงานให้คงประสิทธิภาพสำเร็จลุล่วงตามความมุ่งหมายของผู้บังคับบัญชาและดำเนินการให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สามารถขับเคลื่อนงานเป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้องด้วยกำลังพลเครื่องมือที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อดูแลพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนตลอดจนกำลังพลให้เกิดความปลอดภัยโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ในหลายชุดปฏิบัติงานต้องมีความพร้อมในการปฏิบัติงานอยู่เสมอทุกกระบวนการทุกแผนทุกขั้นตอนจะต้องมีการชี้แจงให้กำลังพลในทุกระดับชั้นเข้าใจตรงกันและจะต้องมีการประสานงานการปฏิบัติอย่างใกล้ชิดระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำศาสนาบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างประชาชนในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่รัฐให้พี่น้องประชาชนนะคะเป็นที่พึ่งเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาในการทำงานสร้างสันติสุขในพื้นที่ต่อไปค่ะ